ไว้เลยถุง
เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมืออ้อนี้นะคะมันคือฝัก ของต้นสะบ้าค่ะแต่ว่าสะบ้านี้มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะตัวนี้จะเป็นสะบ้าพันธุ์เล็ก ด้านในของมันเวลากระเทาะเปลือกออกจะเป็นอย่างนี้แม่หมอไอ้ต้นน้ำกระเทาะเปลือกออกมาให้ลูกค้าดูหน่อยลูกนี่กระเทาะตรงที่ถือเนี่ย สามารถกระเทาะได้ไหม กระเทาะออกมาโอ้กระเทาะออกมาอ้าวนี่เอามาใส่มือเอามาใส่มือเลย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆนี่ไงคะลูกสะบ้า นะคะเป็นไม้เถาเลื้อยเป็นสะบ้าเล็ก แต่ตอนนี้ สะบ้าใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะอันนี้เป็นสะบ้าเล็กนี่คือเถาของเขา นะใครสนใจอยากจะได้บ้างไหมคะพันไม้หายากนะคะต้นสะบ้าเล็ก 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับเมล็ดพันธุ์สะบ้าเล็กขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ